สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยยั่งรวยยืน ห้า วิธีง่ายๆ ถ้าถูกรางวัลใหญ่ คลิปนี้นะคะเป็น ห้า วิธีรับมือ เมื่อโชคลาภใหญ่หล่นทับพวกท่านแล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับใครที่กำลังได้รับโชคใหญ่หล่นทับกันแบบจุกๆ อย่าลืมว่าสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือตั้งสติแล้วก็วางแผนการใช้ชีวิตให้ดีเลยนะคะ เพราะไม่งั้นอาจจะรวยไม่นานได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มีคำตอบนะคะว่า ห้า วิธีรับมือเมื่อท่านอาจถูกรางวัลใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตท่านค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ให้ทำทานเป็นประจำค่ะ เพราะการที่เรามีโชคใหญ่หล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ อาจทำให้บางครั้งเราเผลอใช้เงินแบบไม่ทันคิดหน้าคิดหลังให้ดี และอาจลืมตัวไปว่าจะต้องสะสมบุญอยู่เสมอ ฉะนั้นควรทำทานเป็นประจำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ทางเพื่อนมนุษย์และสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนพิการ คนยากไร้ คนชรา รวมไปถึงการให้อาหารสัตว์จรจัด อานิสงส์การทำทานด้วยใจบริสุทธิ์ จะทำให้จิตใจของเราสะอาด และใช้ชีวิตอย่างมีสติ และช่วยให้รวยนานได้นั่นเองค่ะ มาถึงวิธีที่สองนะคะ นั่นก็คือหมั่นเป็นสะพานบุญ นอกจากการทำบุญทำทานแล้ว การเป็นสะพานบุญก็ถือเป็นการเติมบุญที่ยิ่งใหญ่ค่ะ โดยสะพานบุญนี้หมายถึง การบอกต่อการทำบุญให้คนอื่นทราบ การชักชวนให้ร่วมบุญ รวมถึงการเป็นเจ้าภาพงานบุญต่างๆ โดยถ้าเราเป็นสะพานบุญด้วยใจ ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ อานิสงส์การเป็นสะพานบุญก็จะมากตามความบริสุทธิ์ และชีวิตของเราก็จะมีความสุข สงบร่มเย็น ไม่เกิดทุกขลาภนะคะ วิธีที่สามค่ะ ให้ถือศีลแปดและปฏิบัติธรรมทุกๆหนึ่งเดือน เชื่อกันว่าคนที่ถูกรางวัลใหญ่หรือว่ามีโชคใหญ่ เป็นคนที่มีบุญเก่าเยอะ และคอยสะสมบุญใหม่อยู่ตลอด เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครๆจะมีโชคใหญ่ แล้วบุญก็มีวันหมดเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นจึงควรหมั่นเติมบุญอยู่บ่อยๆ และวิธีการที่ดีและได้อานิสงส์มากๆเลยก็คือ การถือศีล โดยเราควรถือศีลแปดเป็นประจำทุกเดือน อย่างน้อย สองถึงสาม วันต่อเดือน ตามสะดวก โดยจะไปปฏิบัติธรรมที่วัด สำนักปฏิบัติธรรม หรือทำที่บ้านก็ได้ค่ะ แต่สิ่งสำคัญเลยคือ จะต้องมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติ เพื่อให้ได้บุญอย่างเต็มที่เลยนะคะ วิธีที่สี่ค่ะ ทำบุญกับพระในบ้าน ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุด เพราะเราจะเกิดมาไม่ได้ หากไม่มีพระในบ้านนั่นก็คือ พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือบุพการีท่านอื่นๆนะคะ โดยเราต้องนำเงินที่ได้มา เลี้ยงดูท่านให้มีความสุขสบาย ไม่ฟุ้งเฟ้อ โดยการทำให้ท่านมีความสุข อาจไม่ใช่ตัวเงินเท่านั้น ควรจะหาเวลาพาท่านไปทานอาหาร หรือใช้เวลาร่วมกับท่านบ่อยๆ รับรองว่าชีวิตของท่านจะสดใสตลอดไปอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่วิธีที่ห้านะคะ ไม่หูเบาเชื่อคนง่าย และไม่โชว์ออฟจนเกินไป เมื่อเรามีโชคใหญ่และคนรอบข้างต่างก็รู้เรื่อง จะมีคนวิ่งเข้าหาเราทุกรูปแบบ ก็ต้องทำใจให้เข้มแข็ง อย่าหูเบา เชื่อว่าจะเอาเงินไปต่อยอดแบบนั้นแบบนี้ แล้วได้เยอะขึ้นทวีคูณ ต้องศึกษาให้ดีถึงข้อเท็จจริงก่อน กรณีที่เราได้เปลี่ยนฐานะของตัวเองไปเลย ก็ต้องระวังอย่าเผลอนิสัยเสีย หรือว่าทำตัวเปลี่ยนไปจากเดิมโดยไม่รู้ตัว จำเป็นต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า ต้องคิดดี ทำดี ไม่ดูถูก ไม่นินทาว่าร้าย ไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น เท่านี้ก็จะช่วยให้ชีวิตมั่นคง ไม่พังและก็รวยนานได้แล้วนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิด ห้า วิธีง่ายๆ ทำให้รวยยั่งรวยยืนเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ